Langt var det. Nei, vi var ikke her i fjor, var vi det? Det var to år siden.
Ja.
To år siden.
อืม
Det er ikke i fjor, nei.
Det er veldig tung. Ti kilo sekken din.
Jeg gikk på atten kilo når det gikk tre timer. Ole hadde cirka sytten.
สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้วันที่สอง เดินเข้าป่าเดินขึ้นภูเขาจ้ะ ป่าเดิมภูเขาเดิม แต่วันนี้จะเดินไปไกลกว่าเมื่อวานจ้ะ ลุงก็แบกกระเป๋าหนักประมาณสิบโล สิบกิโลกรัมจ้ะ หรืออาจจะหนักกว่าสิบกิโล จ้าทุกคน วันนี้ไปเดิน ขึ้นภูเขาไปตกปลาด้วยกันจ้ะ ใกล้ถึงสโนว์แล้วทุกคน เฮ้ย ใกล้ถึงหิมะจ้ะ ลื่นทุกคน เดินได้ไหมล่ะ วันนี้ โอ้ย ต้องเดินระวังถูกจ้ะทุกคน เพราะว่าถ้าตกลงไปก็คือตกลงไปข้างล่างเลยจ้ะ ต้องเดินระวัง ต้องเดินแบบระวังมากๆเลยจ้ะทุกคน เพราะว่าถ้าพลาดแล้วตกลงไปข้างล่างเลยจ้ะ ลุงนั่งรออยู่ตรงนู้น ทุกคนดูลุงนั่งรอ ลุงนั่งรออยู่ตรงนี้ ลุงนั่งรอ Ja.
ยะ ลุงถามว่าจะ ดื่มน้ำไหม ดื่ม ดื่มก่อน ก็เดินต่อ
trettifem minutter hit.
ทัก
Nei, det var mye snø, ja.
เดี๋ยวมียะ
Jeg liker meg når jeg kommer opp uten fra skogen. Jeg liker meg mer på fjellet der det ikke, ikke er trær.
Ja, jeg også.
For der
Jeg liker gå not to not to land. Det er jo fint, kjempefint.
Du kan jo begynne å gå, du, hvis du vil.
ไปจ้าทุกคนเดินต่อ วันนี้พาทุกคนมาเดินบนหิมะ มาดูธรรมชาติบนยอดเขาของนอร์เวย์ช่วงต้นฤดูหน้าร้อนกันจ้ะ หิมะบน บนภูเขายังไม่ละลายหมดจ้ะ ดู ดูจ้าทุกคนหิมะ เยอะมาก ดู ถ้าคนไหนชอบบรรยากาศอย่างนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อ
Men pass deg, her er is så ikke faller nedover.
จ้า ยายายพดต่อย ลุงบอกว่าเดินให้ระวัง เดี๋ยวจะตกลงไปข้างล่าง นี่จ้ะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวทางเดินเลาะ เลาะตีนเขามา เลาะ เลาะ เนี่ย ถ้าตกลงไปก็ เนี่ย ดู เดินต้องคอยระวังจ้ะทุกคน บางบางจุดที่มามันจะลื่นๆ เพราะว่าใส่รองเท้ามา ไม่ได้ใส่รองเท้าไม่ไม่ใช่รองเท้าเดินบนหิมะจ้ะ ไม่คิดว่า ไม่คิดว่าจะมีหิมะเยอะอย่างนี้ ตอนขับรถมาเห็นมองมองมาบนยอดเขาก็มองไกลๆเนาะมันก็เหมือนมีนิดเดียว พอมาถึงบนยอดเขาจริงๆแล้วเยอะอยู่จ้ะหิมะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้บรรยากาศอย่างนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ฉันดาเด้อจ้า ฉันก็ถ่ายวิดีโอไม่ค่อยเป็นหรอกไม่รู้ถ่ายยังไงมุมยังไงมันถึงจะสวย ทุกคน เหวจ้ะ มันเป็นเหว ถ้าตกลงไปก็ ขึ้นยากเลย ขึ้นยากเลย ดู จ้ะ ทางเดินที่เดินมาดูจ้ะ น่ะ เดินเลาะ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 มา เดี๋ยว เดินมาจากนู้น นู้นลุงเดินไปถึงตรงนู้นแหละลุงเดินพ้นหิมะแล้วทุกคน ไปจ้ะ อยากจะบอกทุกคนว่า บรรยากาศดีมากเลยจ้ะ อากาศไม่ร้อนไม่หนาว ลมก็พัด มีลมพัดดา อากาศ ฟินมากๆเลยจ้ะ สุดยอดเลย ขึ้นมาข้างบนยอดภูเขา จ้ะทุกคนเดินพ้นหิมะแล้วจ้ะ แต่ก็มี นิดๆหน่อยๆจ้ะทุกคน ธรรมชาติ ใครชอบแบบนี้จ้ะอย่าพลาดเด้อนอร์เวย์ บรรยากาศสวย มาเดินขึ้นเขาถ้าใครชอบแบบเดินขึ้นภูเขา เดินป่า นอร์เวย์เลยจ้ะอย่าลืม นอร์เวย์เป็นอีกอีกประเทศหนึ่งที่สวยงามมากเลยจ้ะธรรมชาติ เดินไปยังเหนื่อย ขนาดถือแบกกระเป๋าหนักสิบกว่ากิโลยังเดินอย่างเร็วเลย ลุงยังรออยู่ ไม่มีหิมะ แต่ว่ามันเองไม่ได้เดินมา ยังไม่ลง น้ำไหล ดูจ้ะ พาทุกคนดูน้ำ เนี่ยจ้ะดูน้ำ น้ำ น้ำ สวยมากๆเลยจ้ะทุกคน อยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยตาตัวเองแท้ เดินไปถึงโน่นเลยเนี่ย จ้าทุกคนเดินต่อ ลุงเดินไปถึงโน่นแล้วจ้ะ ไป